สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
พิราบคาบข่าววันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะ ไปดูเรื่องราวของการช่วยเหลือประชาชน นอกเหนือจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ทั่วประเทศไทยของเรานั้นประสบปัญหาภัยแล้งค่ะ วันนี้เราจึงพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปชมกันค่ะ น้องอาร์ตคะ
ครับ
สถานการณ์ภัยแล้งในปัจจุบันนะคะ ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนชาวไทยในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารที่ยังขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กองทัพบกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ได้ประเมินสถานการณ์ปัญหาภัยแล้ง รวมทั้งประเมินพื้นที่ที่จะประสบภัยแล้งจากภาวะฝนช่วง ซึ่งทำให้สถานการณ์ภัยแล้งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆครับ กองทัพบกจึงได้ประสานความร่วมมือกับภาคีหน่วยงานต่างๆครับ ประกอบด้วยกลุ่มบริษัทปตทจำกัดมหาชน
อืม
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปาส่วนภูมิภาค และกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับ ในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ด้วยการระดมศักยภาพ และทรัพยากรของแต่ละหน่วยงานเข้าให้การช่วยเหลือครับพี่ยีน
ค่ะ
จัดพร้อมเพรียงกันภายใต้โครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งครับ
ค่ะ ซึ่งได้จัดพิธีแถลงข่าวและเปิดตัวโครงการไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ที่กองบัญชาการกองทัพบก พร้อมด้วยตัวแทนภาคีหน่วยงานต่างๆค่ะ รวมทั้งพิธีปล่อยคาราวานรถบรรทุกน้ำ เตรียมแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ทุรกันดารและห่างไกล ซึ่งได้เริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะเป็นปีที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะน้องอาร์ต
ครับ
โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เราจะดำเนินการเรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายน หรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับสำหรับรูปแบบแนวทางการช่วยเหลือนั้น จะดำเนินการในหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้งและส่วนราชการที่ยังขาดแคลนกำลังพล เครื่องมืออุปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือ โดยในส่วนของกองทัพบกนะครับก็จะจัดกำลังทหาร ยานพาหนะเครื่องมือ และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำสำหรับกลุ่มบริษัทปตทจำกัดมหาชน ก็ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิง และถังบรรจุน้ำเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ใช้ในการเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคด้วยครับ
ค่ะ สำหรับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ สนับสนุนซ่อมบำรุงและปรับปรุงบ่อน้ำบาดาล ให้เป็นจุดจ่ายน้ำถาวรให้กับหน่วยงานในพื้นที่ของกองทัพบกค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมหมู่บ้านเป้าหมาย และในพื้นที่อื่นๆตามสถานการณ์ของภัยแล้ง และในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ จะสนับสนุนกระแสไฟฟ้าโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในทุกจุดจ่ายน้ำตลอดการดำเนินงานค่ะ และการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ จะให้การสนับสนุนน้ำประปาให้กับหน่วยงานของกองทัพบกตลอดเวลาที่ขอรับการสนับสนุนค่ะ
สำหรับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค สามารถขอรับการช่วยเหลือจากหน่วยทหารใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนภัยแล้งดังนี้ครับ กองทัพภาคที่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก สี่ แปด ถึง เก้า ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด เจ็ด กองทัพภาคที่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก
ค่ะ กองทัพภาคที่สามนะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สอง แปด ห้า เก้า และกองทัพภาคที่สี่ค่ะ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า ค่ะ แล้งที่ไหนทหารไทยจะไปช่วยค่ะ
ครับ ไม่ว่าสถานการณ์ใดที่ส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทหารก็ไม่เคยนิ่งนอนใจที่จะเข้าให้การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะ พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ วันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้วนะคะ ยินกับอาร์ตขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ